สวัสดีพี่น้อง มาเก็บบัวอีกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งบัวบัวบัวยายทองอัน อัน ในถังอันนั้นในถังปูน ในถังปูนมันสิ สิแตกต่างกันบ่บ่แตกต่างพี่น้อง ในถังบัวนี่สิยอดงามยอดสวย แตกกอดี พี่น้อง มาเบิ่ง อันนั้นเป็น ก่อนสิไปก็อันกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ให้ยายทองนี่เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ยายทองก็สิพามา เก็บบัวในถังปูนพี่น้อง ในท่อปูน อืมยายทองก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ในถังปูนพี่น้อง ยอดงาม ยอดยอดยอดมันงามงาม ขึ้นหลายพี่น้องในถังปูน เพราะว่าถังปูนมันเย็นพี่น้อง ถังปูนเย็น ยายทองว่าอันใส่ถังถังพลาสติก ใส่กล่อง ก็บ่เย็นน้ำยังเย็นอยู่พี่น้องน้ำเย็นเย็นใสน้ำ อันบัวก็แตกกอดีพี่น้องเบิ่ง แตกกอดีขนาดเลย อันเพราะว่า มันเย็น บัวนี่สิมักความเย็นเด้อพี่น้องมักความเย็น อัน คันเย็นแล้วสิแตกกอดียายทองเบิ่งแล้ว ทดลองแล้ว อยากบอกพี่บอกน้อง เอามาปลูกกิน เอามาเฮ็ดกิน คันเข้าถังปูน สิเย็นพี่น้องเบิ่ง เบิ่งรากมัน หัวน้อยๆก็หลายพี่น้อง มาเบิ่งยายทองสิพาพี่พาน้องเบิ่ง ก็สิบ่ชัดแน่เนาะพี่น้อง เบิ่งชัดๆพี่น้องเบิ่งชัดๆยายทองก็เฮ็ดให้เบิ่ง เก็บบัว หมู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งในถัง เบิ่งพี่น้อง ออกแตกกอดีดีพี่น้องคันเฮาใส่ถังปูนมันเย็นพี่น้องเย็น ออกดี ออกดีอันเพราะว่าความเย็นของของถังปูนเนาะพี่น้องมันสิบ่ร้อนคือคือถังอันนี้เฮาเบิ่งเตี่ยพี่น้องออกดีแฮงหัวน้อยๆก็ออกดีพี่น้องกรอบกรอบดีพี่น้องเก็บส่งพี่น้องเก็บเพิ่นสั่งก็เอาให้เพิ่นออกดีแฮงเย็นเย็นน้ำเย็นเบิ่งพี่น้องน้ำเย็นแฮงปูนมันเย็นเบิ่งพี่น้องโอ้ยออกคักพี่น้องหน่วยน้อยๆก็ออกดีดีออกดีคักเย็นทั้งปูนทั้งปูนอันท่อปูนนี่มันเย็นพี่น้องมันเลยออกดีออกมีแต่ยอดแตกกอดีแตกกอดีพี่น้องอันถังปูนนี่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลงทุนหยังยายทองก็เลยว่าเออลองเบิ่งว่าใส่อันถังปูนกับถังกล่องมันสิมันสิมีความเย็นส่ำกันบ่ท่อปูนนี่เย็นพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้บัวแตกกอดีเบิ่งพี่น้องออกดีดีอืมแต่ว่ายายทองก็เก็บมันเพราะว่ามันเป็นใบแล้วเนาะพี่น้องตัวออกตัวบ่ออกดีคักยายทองก็ฝากเก็บมันเพราะว่าเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งเอาออกดีคักเบิ่งพี่น้องโอ้ยออกจนว่ากินก็แซ่บกับตำส้มบักหุ่งกับข้าวปุ้นอุ้ยออกคักออกแน่พี่น้องพู้นเบิ่งหัวน้อยๆมันออกพี่น้องหัวน้อยมันออกดีแฮง ปลูกบัวไว้แต่กินพี่น้อง วิธีปลูก ปลูกใส่ท่อดีกว่า ใส่ท่อมันสิ แต่ว่ายายทองก็บ่ได้ลงทุนอิหยัง มากมายเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายทองก็ปลูกกินบ่ได้ปลูกขาย เพราะว่าหัวมันหายาก หัวมัน เพียเราสิไปหามาได้มัน มันบ่มีพี่น้อง หัวนั่นมันตายหมด มันเน่าหมด มันเอา หามายาก ก็เอามาแต่พอ พอ พอกิน มันไปหายาก เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่น เพิ่น ฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ย หัวนี่พี่น้อง หัวนี่ขึ้นแรง โอ้ย ออกดีคักขนาดพี่น้อง ออกดีคัก ไว้กินกับป่นพี่น้อง ยายทองก็ ไว้กินกับป่น กับป่นกับ ยำกับอันข้าวปุ้น โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง อ่อนๆพี่น้องอ่อนๆ ถังปูนเด้พี่น้อง ถังปูนนี่ถังปูน บ่มีดินมีทรายบ่ได้ใส่หยัง เนี่ย โอ้ย งามคัก พิสูจน์ถังปูน ถังปูนเย็น ทำให้อันนั้น บัวงอกดี งอกเร็ว งาม ออกเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่พี่น้อง หัวนี่หน่อยก็ออกจน เบิ่งพี่น้อง หัวหน่อยๆนี่นี่ ออกคักออกนี่ โอ้ย ออกดีแฮงพี่น้องสตังปูน บ่คือกล่อง บ่คือ อันนั้นใส่กล่อง ธรรมชาติเด้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยนี่ บ่ได้ใส่หยังเลยนี่ แช่น้ำอย่างเดียว อย่าเปิดมันดู คันเปิดดูมันก็สิ บ่เร็ว งามคักพี่น้องงามคัก ถังปูนกับกล่อง กล่องมันสิบ่ มันบ่เย็น โอ้ย งามคัก ออกคักออกแน่ แซ่บแซ่บเลยพี่น้องกินกับป่นกรอบ กรอบดี หัวน้อยๆก็ออกคักออกแน่ รอบสองถังปูน ท่อปูนออกดีแฮง พี่น้องขาวจูนพูน งามคัก ผู้ใดบ่เคยกิน แต่ยายทองนี่กิน กินมาแต่น้อยจนใหญ่ ถึงมาเห็นเพิ่นว่าเพาะเพาะยายทองก็เลยลองเอามาเพาะเบิ่ง ออกมาเบิ่ง โอ้ ได้โอกาสยายทองก็เลยเก็บมาเพาะลองเบิ่ง ยอดงามดี แตกกอดีพี่น้องมึงพุ่น เอ้ย ยอดอัวดัว ยอดอวบอวบอ่อนๆพี่น้อง บัวแดง เพาะบัวแดง ไว้กิน ปลอดสารพี่น้อง ปลอดสาร เบิ่งหัวหน่อยๆออกดีคักขนาดเลย น้ำใส นี่พี่น้อง ใสบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ ไปแล้วพี่น้อง ให้มาเบิ่งพิสูจน์ท่อปูน งามคักพี่น้อง งามบ่ ปูน ปูน แตกกอดีขนาดเลยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ไปแล้วบ๊ายบาย